สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์นะครับก็จะพามา มาดูนะครับว่า มีใครนะครับไปเก็บเห็ดมานะครับตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนหกสิบพรรษาวิทยาคมอุบลราชธานีนะครับ ปรากฏว่านะครับมีชาวบ้านสามคนนะครับ ไปเก็บเห็ดมานะครับตอนนี้นะครับ ดูสภาพน่าจะเหนื่อยนะครับดูสภาพแล้วน่าจะเหนื่อยนะครับ
อิดโรย
อ่า ไปเก็บเห็ดมานี้นะครับมันอยู่บริเวณไหนครับยากไหมครับ
ยาก
หา
มาก
หาหายากมากเลยใช่ไหมครับ
ยากมากค่ะ
มากค่ะ
โอ้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานนะครับว่ามีตะกร้านะครับมีตะกร้าเห็ดอยู่สามอันนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครนะครับ
กิโล
มาดูผลงานว่ามีเห็ดนะครับเป็นเห็ดอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวลองสอบถามดูนะครับ อ่าเห็ดเห็ดเหลืองๆนี่มันคือเห็ดอะไรครับ
เห็ดละโงกค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าเห็ดละโงกนะครับ
ค่ะ เห็ดละโงกแดง
อ๋อทานทานได้ใช่ไหมครับไม่เป็นพิษนะ
ไม่เป็นพิษค่ะทานได้ค่ะอร่อยเยี่ยม
โอ้โอเค อร่อยเลยใช่ไหมครับอ่าสนใจเห็ดใหญ่ๆเนี่ยครับเออมันคือเห็ดอะไรครับเนี่ย
อร่อยเยี่ยมเออ เห็ดละโงกเหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นสีขาวค่ะ
อ๋อเหมือนกัน อ๋อ
สองสายพันธุ์
มีสองสายพันธุ์
มัน อ๋อแล้วแล้วมันก็กินได้
กินได้อร่อยเยี่ยมเหมือนกันค่ะ
ใช้ ไปปรุงแบบไหนครับเป็นแกงเป็นก้อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเรียกอะไร
เอาไปแกงก็อร่อยค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าเห็ดละโงก
ปิ้งตำ
ได้มีกี่ประเภทครับตอนนี้
ละโงกขาวค่ะ
ปิ้งตำเจียว
สองประเภทค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นสองประเภทในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่มีเห็ดโคน
ไม่
นะครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
โอ้ถือว่าได้เยอะนะครับถือว่าได้เยอะนะครับใช้เวลาหานานไหมครับเนี่ย ใช้เวลานานไหมครับกี่ชั่วโมงครับ
สองชั่วโมงค่ะ
ประมาณสองชั่วโมงนะครับได้เห็ดประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่านะครับอาหารเย็นสบายแล้วเนาะ
ค่ะ
อาหารเย็นสบายแล้วนะครับดูท่าทางจะเหนื่อยนะครับแต่ก็นะครับ ได้เห็ดมาแล้วนะครับก็นะก็น่าจะไปเป็น ไปปรุงอาหารตอนเย็นนะครับ
ไปปรุงอาหารค่ะ
โอเคนะครับมีอะไรอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับในการไปหาเห็ดนะครับหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรไหมครับ
ไม่มีเคล็ดลับเดินไป
แล้ว
<laughs> เดินไปเรื่อยๆอ่าหลงป่า
เดินไปเรื่อย
ดูสายตาดีๆ
เลยครับ อ่า มีมีเคล็ดลับทำยังไงให้ให้ไม่หลงป่าไหมครับ
ให้ไม่หลงป่า
ๆ จีพี เอส อย่างเดียวค่ะ
<laughs> นี่ขนาดตอนกลางวันนะครับยังบอกว่าหลงป่านะครับ
หลงป่าค่ะ
อ๋อ อ่า โอเคครับขอขอขอบคุณนะครับที่นะครับมาให้ความรู้นะครับในการไปหาเห็ดวันนี้นะครับ
ค่
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ